ค่ามนุษย์ชาตินะ จะมีวันที่
เดี๋ยวหนูต้องหาอะไรกินสักหน่อยกัน
วันที่หกอะไร
อันนี้ค่ะเราก็เดินทางมาถึง
ทานค่ะ
เดี๋ยว
ลืมไปเลย
นี่นะคะ เราก็เดินทางมาถึงวัดชลประทานนะคะ ที่
อืม
อำเภอแม่ริมเนาะ
เจ้า
จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าวัดนะคะ
อืม ที่ที่เราจะไปวัดเนี่ย
นี่นะคะ ด้านบนนะโอ้สวยงามเลยทีเดียว
วันนี้คือของ มามีงานค่ะเราไปทำบุญ
เอ่อดูแล้วรู้สึกว่าจะร่มเย็นเนาะน้องเปิ้ลเนาะเงียบสงบเนาะร่มเย็นเดี๋ยวเราไป
ไป เราคือเออเนาะ เราตั้งใจเราถึงตั้งใจจะมา
ข้างในกันนะคะตอนนี้ก็
เออ
Tim เก้าเก้า Channel ก็พาท่านผู้ชม
อัน
มาไหว้พระขอพรเดินรถขึ้นด้านบนไหมพี่เปิ้ล
ได้ขึ้นได้
นี่นะ
ได้ใช่ไหม
อืมสา
นี่นะคะ อันนี้พระนางสุพรรณกัลยาใช่ไหม
มาย้อนรอย อืม
นั่นพระนางสุพรรณกัลยานะคะด้านนี้เนาะไปดูนะคะ
หมอสาบอกว่า
นี่นะคะ เป็นเนินทางขึ้นก็จะเป็นเนินสูงว้าวนะคะสาธุแล้วเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ นี่นะ วัดชนชนประทานเนาะชลประทานอันนี้นะคะ
พระนเรศวร
พระนเรศวรมหาราชนะคะ สถานีพอเข้ามาปุ๊บรู้สึกว่า เงียบสงบเนาะ
นี่ไงเขาบริจาคน้ำกัน
อ่าเงียบ
เอาตังไปจอมตามไอ้ตู้ก็ได้เนาะ
อ่านะคะ นี่นะคะนี่นะคะ
วันหน้าวันตาเราค่อยว่ากันเลย
และด้านบนนู้นนะคะ อืมนะคะโอเค
นี่เรา
นี่เราก็มาเดินมาถึงเดินทางมาถึงวัดชลประทานแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบรินั่นนะคะ น้ำ แล้วก็จะไปไหว้พระนเรศวรมหาราชก่อนนะคะ
แล้วก็แม่ฮ่องสอนนะคะเนี่ยอุ้ยขนลุกจริงๆนะ
อืม อ่ะพูดเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่วัดชลประทานนะคะ หรือว่าชาวบ้านแถวนี้ก็จะเรียกว่าวัดหัวฝายเนาะ เส้นทางตรงนี้นะคะก็จะเป็นเส้นทางที่สมเด็จพระนเรศวรนะคะ ท่านได้ออกศึกจะเป็นทางเชื่อมระหว่างแม่ริมไปแม่แตงนะคะ แล้วก็จะเลยผ่านอำเภอเชียงดาวไปถึงแม่ฮ่องสอนนะคะ เส้นทางนี้สังเกตได้ว่าหลาย ๆ ที่จะมีจุดพักทัพของท่านนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแม่ริมก็จะเรียกว่า เขาเรียกว่าลานยั้งทัพนะคะ อยู่หน้าค่ายสมเด็จพระนเรศวรเลย ตอนนี้ก็เราก็เดินตามเส้นทางมาเรื่อยๆนะคะ ก็มาถึงวัดหัวฝาย ซึ่งตรงเนี้ยตอนนี้
เขตแม่ริม
ค่ะเขตแม่ริมแล้วนะคะ ตอนนี้ทางวัดเนี่ยนะคะก็จะมาทำพิธีแล้วก็มี เป็นอนุสาวรีย์ด้วย แล้วก็จะทำพระพลา
อันนี้จะเป็นรูปรูปสามกษัตริย์ก็จะเป็นพระนเรศวรมหาราช แล้วก็จะเป็น
พระเอกาทศรส
พระนาง เอกาทศรสก็
พระนางสุพรรณกัลยา
พระนางสุพรรณอ่าสุพรรณกัลยาเนาะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ทางวัดก็กำลังจะทำพระพลานะคะ
พระพรา
เป็นพระพลาจุดพักรบที่ท่านได้เคยเสด็จผ่านเนาะ
อืม อืม
ทางนี้ท่านไหนสนใจจะทำบุญก็ร่วมทำบุญได้ที่ เพราะว่ามีปืนแล้วก็มีองค์ท่านเนาะงานหนา ไปแม่ตีไปใจไอ้ไอ้ไอ้กันนะ
นี้เรา ไหว้สักการะพระนเรศวรมหาราช เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นบนวิหารนะคะ เพื่อจะไปกราบพระประธานด้านบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศสามเศียรนะ นี่นะคะ เราไหว้พระพิฆเนศก่อนนะคะ ใช่ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ เงียบสงบ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระข้างบนไป เราขึ้นจะไปไหว้ขอพรนะสักการะนะขอพรด้านบนนะคะ เข้ามาพร้อมเราได้ยินเสียงสวดมนต์นะคะ สวด ธรรมจักรเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า ตำหนักพระสุพรรณกัลยานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ขอพรสักการะกันก่อนปะ
หอนี่เลยหอนี่
หอนี่นี่นะคะ
ปิดประตูนะเข้าได้เหรอ
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเข้าไปไหว้สักการะนะคะตำหนัก พระสุพรรณกัลยากันนะคะ มาไหนคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ก็จะมีคำนี้เดี๋ยวให้อ่านคำนี้นะคะ โอ้แผ่นโอ้ผืนแผ่นดินเป็นพยานให้ลูกหลานเป็น